ทุกคนไพ่สามถ้วย คือมีอะไรเขารักหมดอ่ะ <laughs> ข้าบอกได้เท่านี้ว้า หัวเราะสะใจไหม
รักใช่ใช่คนนี้เขารักมากเลยนะ
เออเขารักเจ้ามาก เขารักเจ้า เขารักเจ้ามากเข้าใจไหมเดี๋ยวอาจารย์โอเขาจะเข้ามั่งแล้วเพราะอาจารย์โอเขา train อยู่ข้างๆ
ไม่ไม่ไม่
อาจารย์โอเขาพร้อมแล้วที่จะเจอกับพวกเจ้าในชุดถัดไป
ไม่ไม่ยัง
ชื่ออะไรเบน
เขา
แชร์ยัง เบนแชร์ยัง
เบนไม่ได้ทะเลาะอะไรกับแฟนเขาหายไปไหนคะ
เบนแชร์ยังขอแชร์ก่อนเบน ขอบคุณมากสำหรับกุหลาบเบนเดี๋ยวดูให้ว่าแฟนเจ้าหายไปไหน ไพ่บอกว่าแฟนเจ้าไปหาเงินหาทองแต่ดูไพ่ใบนี้มันเป็นผู้หญิงนั่งอยู่เนี้ยนะ ไม่ได้ทะเลาะแต่มันเหมือนกับว่าเขา หายไปเจอกับใครอีกคนหรือเปล่าข้าก็ไม่เข้าใจนะแต่ไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็มองเจ้าดีนะ เขาก็มองเจ้าดีอาจจะไปหาเงินอยู่ก็ได้ช่วงเนี้ย นะแฟนเจ้าอะนะ